พามาดูระบบเลี้ยวของ ดีแม็ก หนึ่งจุดเก้า กันบ้างนะครับ จะปฏิเสธไม่ได้เลยสำหรับใครที่ปล่อยให้น้ำมัน power แห้งเนี่ย พอน้ำมัน power แห้งปุ๊บนะครับ ก็จะทำให้ระบบเลี้ยวของเราเนี่ยมีปัญหานะครับ อาจจะเลี้ยวหนักนะครับ อาจจะเลี้ยวฝืดนะครับ อันนี้ยังไงก็ต้องเจออยู่นะครับ หลักๆเลยมันก็เกิด มันก็จะเกิดจากตัวนี้ก็คือตัวปั๊ม power นะครับ แต่ทีเนี้ยปั๊ม power ของ ดีแม็ก หนึ่งจุดเก้า เนี่ย มันจะมีด้วยกันทั้งหมดอยู่สองแบบนะครับ ก็คือแบบที่หนึ่งเขาเรียกกันว่าเป็นรุ่นแบบเฟืองนะครับ แล้วแบบเฟืองดูดูยังไงนะครับ ถ้าเกิดถอดออกมาแล้ว มันก็จะดูอย่างนี้นะครับ คือเฟืองมันก็จะมีเฟืองหน้า อยู่อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วเป็นรุ่นสายพานมันก็คืออย่างนี้นะครับ ตรงนี้จะมี ไอ้มู่มีมู่เล่อยู่ตรงนี้อีกนะครับ แต่พอดีอันเนี้ยมันมันไม่มีแถมเอามาให้นะครับ ก็เลยเอามาให้เพื่อนๆดูว่าไอ้ปั๊ม power ของ ดีแม็ก ตัว หนึ่งจุดเก้า เนี่ยมันจะมีด้วยกันทั้งหมดสองแบบนะครับ เผื่อใครที่มีปัญหานะครับพวงมาลัยหนักแล้วกำลังจะมาดูตัวปั๊ม power เนี่ย เวลาเขาถามกลับมาจะได้ดูจะได้รู้ว่าเป็นแบบนี้อะไรอย่างนี้นะครับ จะได้ สั่งได้ถูกต้องนะครับสำหรับคลิปนี้เท่านี้นะครับนะครับผมใครเห็นว่าคลิปผมมีความรู้นะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ กดให้กำลังใจกดแชร์และกด ไลค์ให้นิดนึงนะครับ จะได้ทำคลิปวิธีการเลือกซื้ออะไรได้อย่างถูกวิธีและถูกต้องแล้วก็ประหยัดเงินเหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับปั๊ม Power ดีแม็ก หนึ่งจุดเก้า มีสองแบบนะครับ